สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอกันกับ DJ THOR Reviewer กันอีกแล้วนะครับห่างหายจากการลงคลิปไปนานเหมือนกันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปสัญญาว่าจะพยายามลงคลิปบ่อยๆกันละกันนะครับแต่ต่อตระกูลก็ไม่ลืมที่จะเข้าไปตอบคำถามของแต่ละท่านกันนะครับผมที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็ถามคำถามกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการดูแลตัวเองการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆแต่ละคลิปนะครับที่มีการถามกันเข้ามาก็เข้าไปตอบเรื่อยๆกันอยู่เนาะแต่ว่ามีหนึ่งคำถามครับที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากเลยเนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยพออายุเริ่มมากขึ้นครับ25 30 35 40แล้วเนี่ยเรื่องของผิวนะครับผมก็ดูไม่สดใส ดูเหมือนกับคนมีอายุอยากจะให้ผิวกลับมาสดใส ด้วยการใช้โลชั่นจะได้ไหมการใช้โลชั่นการใช้ครีมทาผิวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีในการดูแลผิวให้กลับมานุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยครับแต่จะมียี่ห้อไหนบ้างที่มีส่วนผสมดีๆเนื้อครีมดีๆที่ใช้แล้วเห็นผลที่อยากจะแนะนำให้กับทุกคนได้ใช้กันวันนี้ต่อตระกูลมี1ผลิตภัณฑ์1ยี่ห้อ1สูตรนะครับผมที่เรียกได้ว่าใช้แล้วดีมากๆกับการเหมือนย้อนเวลาให้กับผิวเลยก็ว่าได้เพราะหลายคนพออายุมากขึ้นมีปัญหาทั้งเรื่องของผิวที่ไม่กระชับเรื่องของจุดด่างดำเรื่องของความหมองคล้ำอะไรต่างๆอยากให้ผิวดูสดใสเต่งตึงกระชับดูย้อนวัยก็ต้องนี่เลยนะครับในส่วนของ jergens นั่นเองต่อตระกูลเลือกเอาสูตร Age Defying ครับเพราะว่าเขามีส่วนผสมหลายอย่างหลายตัวทั้งช่วยในเรื่องของการผลัดผิวช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวแล้วก็ยังช่วยผิวกระจ่างใสเหมือนย้อนคืนเวลาให้กับผิวของเราเลยจริงๆครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเนื้อครีมกันหน่อย ครีมเป็นอะไรที่เข้มข้นมากๆเลยนะครับผมแต่ว่า ไม่ได้มีกลิ่นหอมหรือว่ากลิ่นฉุนจนเกินไปสามารถจะใช้ได้ดี และยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่เราอาบน้ำเสร็จใหม่ๆในขณะที่ตัวเราเนี่ยยังนะครับไม่ได้แห้งสนิทแล้วก็ลงโลชั่นตัวนี้ให้ทั่วตัวแล้วเนี่ยรับรองว่าผิวนุ่มนุ่มมากมากเรายิ่งถ้าเกิดว่าได้ใช้เป็นประจำแล้วเนี่ยเห็นผลลัพธ์ดีมากๆเลยซึ่ง jergens นะครับก็ถือได้ว่าเป็นโลชั่นอีกยี่ห้อหนึ่งที่หลายคนเนี่ยใช้แล้ว ยกนิ้วให้เลยยกโป้งแถมก้อยเลยว่าเป็นโลชั่นที่ดีมากๆแล้วก็ออกมาหลายสูตรกันด้วยแต่ว่าวันนี้อยากจะแนะนำสูตรนี้ให้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวทั้งอยากจะคืนย้อนเวลาให้กับผิวอยากจะผิวดูอ่อนเยาว์อ่อนวัยแล้วก็อยากจะผิวกระชับดูเต่งตึงพร้อมกับให้ผิวดูสว่างกระจ่างใส ก็สามารถจะใช้ตัวนี้ได้เห็นไหมคือแบบว่า มันจะไม่หยดย้อยลงอย่างรวดเร็วเพราะความเข้มข้นของเนื้อครีมของมันนั่นเองครับ เนื้อครีมค่อนข้างที่จะหนัก แล้วก็มีความเข้มข้นสูงมาก ทาไปจะให้ความรู้สึกที่ อาจจะเหนียวเหนียวสักหน่อยในตอนเริ่มแรกแต่ใช้ไปสักระยะหนึ่งก็จะคุ้นชินแล้วก็ให้ความรู้สึกว่าผิวนุ่มขึ้นมาเลยทันทีด้วยความเหนียวหนักของเนื้อครีมนี่เอง ถือว่าเป็นส่วนประกอบ กับการดูแลผิวที่ค่อนข้างจะดีมากๆตอบโจทย์เลยจริงๆครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นที่ฉุนมากจนเกินไปต้องไปถามคนที่ลองใช้ jergens ดูแล้วจะรู้ว่าใช้ดีจริงๆส่วนถ้าเกิดว่าใครคิดว่าขวดนี้จะใหญ่เกินไปสำหรับคุณเขามีหลายขนาดหลายสูตรให้เลือกนะขวดเล็กกว่านี้ก็มีแต่บอกนิดนึงก็แล้วกันครับผมว่าราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยเดี๋ยวต่อเราคุณจะขึ้นราคาให้แต่ก็หาซื้อไม่ยากจนเกินไปครับตามร้านค้าห้างสรรพสินค้าทั่วไปใกล้บ้านคุณมีจำหน่ายกันเกือบจะทุกร้านเลยรวมถึงร้านที่จำหน่ายเครื่องสำอางโดยเฉพาะครีมทาผิวโดยเฉพาะนี่มีจำหน่ายกันแน่ๆหรือใครจะสั่ง ในส่วนของ Shopee Lazada หรืออะไรเข้ามาส่งอะไรเงี้ยก็ลองดูกันละกันเผื่อจะมีช่วงเซลล์ช่วงลดราคาพิเศษครับแต่ต่อระคุณบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการลงทุนมากเลยเพราะว่าซื้อขวดนี้ใช้ได้นานแบบนานมากๆแล้วก็ใช้ไม่เยอะด้วยก็ทาได้เกือบจะทั่วตัวแล้วก็เวลาที่เราทาลงบนผิวของเราแล้วเนี่ยให้ความนุ่มและก็ชุ่มชื้นที่ยาวนานมากๆผลแล้วก็เห็นผลดีแล้วก็รวดเร็วมากๆกันด้วยเดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของส่วนประกอบสำคัญของเจ้าสูตรนี้ของ Jergens กันดีกว่าว่า Age Defying สูตรนี้เขาผสมอะไรยังไงมาบ้างและพอใช้แล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรกันครับและนี่คือในส่วนของ Jergens Age Defying Revitalize and Replenish Restore for Visibly Rejuvenate Skin ซึ่งก็ผสมสาร antioxidant มามากมายครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A ที่ช่วยในเรื่องของการผลัดผิววิตามิน E ที่ช่วยในเรื่องของการให้ผิวนุ่มและก็ชุ่มชื้นและก็ยังวิตามิน C นะครับผมที่เข้ามาช่วยผิวดูสว่างกระจ่างใสกันอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นมัลติวิตามินมอยเจอไรเซอร์ขวดนี้ขวดใหญ่650มิลลิลิตรครับก็ถือได้ว่า เป็น Age Defying Moisturizer ที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำให้กับทุกคนได้ลองใช้กันครับ โดยสูตรบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์และอุดมด้วยส่วนผสมที่ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นมีสารต้านอนุมูลอิสระจากวิตามิน A E และก็ C ที่จะช่วยฟื้นบำรุงผิวที่แห้งกร้านให้ดูมีสุขภาพดีและช่วยชะลอการเกิดสัญญาณแห่งวัยกันด้วยนั่นเองครับ ผลลัพธ์ที่ได้หลังจากการใช้ครีมตัวนี้ 1 ก็คือผิวนุ่มและก็ชุ่มชื้นมากๆ 2 ก็คือผิวดูสว่างกระจ่างใสด้วยคงความชุ่มชื้นแบบยาวนานถึงแม้ว่าตัวเนื้อครีมจะหนาและก็หนักนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีและก็ส่วนดีนะเพราะว่ามันจะมีส่วนผสมที่สำคัญที่จะช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นดียาวนานจริงๆยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่ทาหลังอาบน้ำอย่างที่บอกไปจะยิ่งคงความนุ่มและก็ชุ่มชื้นให้ผิวของเราตลอดทั้งวันแล้วก็ยังดีต่อผิวของเราในระยะยาวกันด้วยครับฝากกันด้วยกันละกันครับใครที่25 up 30 35 40 ขึ้นไปอยากจะดูแลผิวให้กลับมาดูสดใสและดูอ่อนเยาว์กันอีกครั้งหนึ่ง jergens Age Defying ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ต่อตระกูลอยากจะแนะนำให้กับทุกคนได้ใช้กันครับ ใครใช้ jergens อยู่นะครับเข้ามาคุยกันหน่อยใช้ดีไม่ดีอย่างไรชอบสูตรไหนเป็นพิเศษเข้ามาคุยกันด้วยแล้วก็ใครอยากจะบอกพิกัดการซื้อนะครับผมว่าซื้อช่วงไหนที่ไหนจะได้ราคาดีเป็นพิเศษเจอของดีของแท้ที่ราคาไม่แพงก็เข้ามาบอกหน่อยกันละกันส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวอยากจะให้แนะนำผลิตภัณฑ์ส่วนไหนหรืออยากจะให้แนะนำวิธีการดูแลตัวเองในส่วนไหนก็เข้ามาถามเข้ามาคุยกันได้ใต้คลิปนี้แล้วต่อตระกูลจะเข้ามาตอบกันก็แล้วกันครับสุดท้ายนี้ฝากกันก็แล้วกันว่าอย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะดูดีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกเครื่องสำอางเรื่องของการเลือกอาหารเรื่องของการเลือกเครื่องแต่งกายเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนและการออกกำลังกายมีผลต่อร่างกายของเราโดยรวมทั้งนั้นเลยครับแล้วก็อย่าเครียดทำจิตใจให้สบายๆหาเวลาไปพักผ่อนกันบ้างเพราะว่าในช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบกันว่ามีทั้งเรื่องของโรคโควิด -19 เรื่องของเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะย่ำแย่ทำให้หลายคนนี้เครียดกันมากๆก็ขอเอาใจช่วยด้วยก็แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ DJ THOR Reviewer วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ